มาดูข้อดีข้อเสียพร้อมเรตคู่ที่3ซึ่งเป็นรองคู่เอกของรายการมวยไทย7สี ยอดบัวงามลัคกี้บันเทิงหรือเพชรเกียรติเพชร พบกับน้ำเงินเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่หรือส.เดชพันธ์ พิกัด112ปอนด์ เวทนี้เป็นเวทของยอดบัวงาม ชกอยู่ที่เวทนี้เป็นประจำ ส่วนน้ำเงินเพชรประภาพร ที่ผ่านมาปล่อยเวทขึ้นมาชก112ปอนด์แค่2ไฟต์ เวทนี้ดูว่าแดงยอดบัวงามเต็มเวทกว่า มาดูที่มุมแดงยอดบัวงามนักชกวัย20ปีรุ่นพี่3ปี สูง170เซนติเมตรเป็นนักมวยจากจังหวัดสงขลา กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า ซ้อมอยู่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรเป็นมวยผู้จัด ส่วนน้ำเงินเพชรประภาพรเป็นมวยผู้ช่วยผู้จัด เป็นมวยของรองเชษฐ์ ส.เดชพันธ์ มาดูฟอร์มหลังของแดงยอดบัวงาม3ไฟต์หลังไม่ค่อยดี แพ้คะแนนธีรพงษ์ไกรศิรภพยิมที่เวทีมวยช่อง7สี แพ้คะแนนให้กับเดชพิชัยเนวีอันดามันที่เวทีมวยช่อง7สี ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเป็กปตท.ทองทวี แชมป์ปูนเสือตัวล่าสุด แพ้3ไฟต์ติดต่อกันสำหรับยอดบัวงาม น้ำหนักปล่อย55กิโลกรัม เวทชกประจำก็คือ112-113ปอนด์ เป็นน้ำหนักเต็มของยอดบัวงาม ส่วนน้ำเงินเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ นักชกวัย17ปีรุ่นน้อง3ปีจากจังหวัดกาญจนบุรี ฝีมือเป็นรองกระดูกการผ่านมวยเป็นรอง แต่ว่าได้สดได้ร่างกายดี ซ้อมอยู่ค่ายมวยส.เดชพันธ์อยู่กับรองเชษฐ์ สำหรับเพชรประภาพรหากจะเทียบฟอร์มการชกคนละเรื่องกับยอดบัวงาม ฟอร์มดีมากชกมา16ไฟต์แพ้แค่ไฟต์เดียว ไฟต์ที่แพ้แพ้ให้เพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรี แพ้คะแนน2-1เสียง หลังจากนั้นก็กลับมาแก้มือชนะขาดลอย เท่ากับว่าชกมา16ไฟต์ชนะ15ไฟต์ แพ้1ไฟต์แต่แก้มือได้สำเร็จ เป็นนักมวยที่ร่างกายสดร่างกายดี ไฟต์ที่แพ้เพชรน้ำเอกชกที่108ปอนด์ หลังจากชนะเพชรน้ำเอกก็ปล่อยเวทขึ้นมา จาก108ปอนด์เป็น112เจอกับโชคพิชิตโชติบางแสนที่เวทีมวยช่อง7สี ไฟต์นั้นโชคพิชิตไหลหลุด ทำให้เพชรประภาพรชนะน็อกยกที่1โชคพิชิตโชติบางแสนที่เวทีมวยช่อง7สี ชกในพิกัด112ปอนด์ ชนะสายเพชรก้องธรณีมวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ชกไว้ที่112ปอนด์ หากดูจากน้ำหนักปล่อยยอดบัวงามหนักกว่าเพชรประภาพร1กิโลกรัม แต่ว่ารูปร่างเพชรประภาพรจะดูลอยกว่าแต่ไม่มาก ยอดบัวงามสูง170เซนติเมตร ส่วนเพชรประภาพรสูง171เซนติเมตร แดงยอดบัวงามเป็นมวยขวา น้ำเงินเพชรประภาพรก็เป็นมวยขวา แดงยอดบัวงามประเภทฝีมือ มีรายการชกที่เวทีมวยช่อง7สีอยู่เป็นประจำ ฟอร์มไม่ดีแพ้3ไฟต์ติดต่อกันสำหรับยอดบัวงาม กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า ยอดบัวงามเป็นมวยประเภทฝีมือผสมเข่าเก๋าเกม สไตล์การชก 1 2 3 คุม แล้วมาเร่งยกที่4เป็นมวยที่อาวุธอืดขี้เกียจออกอาวุธ พอได้ยก4ยก5ออกมาคุมแล้วก็ชนะ แต่ว่าช่วงหลังเร่งไม่ขึ้น กลายเป็นว่าคุมทุกยกเลยทำให้ไม่มีคะแนน แพ้มา3ไฟต์ติดต่อกัน ร่างกายไม่ดีแรงไม่ดีสุดท้ายก็ฟอร์มไม่ดี ถ้าดูโดยรวมแล้วไฟต์นี้ก็เป็นการชี้ชะตาของยอดบัวงามได้เหมือนกันว่า จะคืนฟอร์มเก่าฟอร์มเก่งได้หรือไม่ พบกับมวยรุ่นน้องที่เป็นรองกว่าหลายขุม น่าติดตามว่าไฟต์นี้จะเอาชนะกลับมาได้หรือไม่ ยอดบัวงามเหมือนจะมีความกดดันอยู่พอสมควร ไฟต์นี้ต้องชนะให้ได้ ฉะนั้นการฟิตซ้อม น่าจะเต็มที่เต็มถังเพื่อคืนฟอร์มเก่งฟอร์มเก๋า กลับมาหายใจให้ได้อีกครั้งสำหรับยอดบัวงาม ส่วนน้ำเงินเพชรประภาพรนักมวยรุ่นน้องเป็นมวยเข่า สไตล์การชกประเภทขยันเปิดเกมอาวุธนำเป็นหมัดขวาแข้งขวา ไฟต์นี้ต้องใช้ความสดของร่างกายเดินเบียดบทให้ถึงตัวยอดบัวงาม ทำให้ยุบให้เหี่ยวให้ได้ ข้อดีของเพชรประภาพรได้เปรียบรูปร่าง ร่างกายสดกว่าฟอร์มการชกดีกว่า ข้อเสียฝีมือมวยกระดูกมวยเป็นรอง ชื่อชั้นมวยเป็นรอง สำหรับมวยคู่นี้วันพฤหัสบดี เรทเปิดไม้แรกใครต่อรอง วันศุกร์ไหลไปที่น้ำเงินเพชรประภาพรต่อ 19 สำหรับมวยคู่นี้ชอบไปที่เพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ ไฟต์นี้จะอาศัยร่างกายที่สดกว่าเดินเบียดบท เอาชนะยอดบัวงามลัคกี้บันเทิง ขึ้นชั้นไปได้สำหรับรองคู่เอกของรายการ